รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องพ้นไปของธาตุสี่ ภิกขุทั้งหลาย ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความสงสัยได้เกิดขึ้นแก่เราว่า อะไรหนอเป็นรสอร่อยของปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ อะไรเป็นโทษของปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ อะไรเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นได้จากปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สุขโสมนัสใดๆ ที่อาศัยปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุแล้วเกิดขึ้น สุขและโสมนัสนี้แล เป็นรสอร่อยของปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาด้วยอาการใด อาการนี้แล เป็นโทษของปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุเสียได้ด้วยอุบายใด อุบายนี้แล เป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นได้จากปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวายโยธาตุ ดังนี้แล